ลักษณะโครงการ เป็นโครงการที่จะสะท้อนให้เห็นถึงคุณลักษณะของพลเมือง ที่แก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง และมุ่งเน้นการสร้างความเป็นธรรมในสังคม เพราะเด็กแต่ละคนมีต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกัน เราจึงต้องส่งเสริมให้เด็กทุกคนได้รับต้นทุนชีวิตที่เท่าเทียมกัน เพราะเด็กทุกคนคือพลเมืองของสังคมที่จะเป็นบุคลากรในการขับเคลื่อนประเทศไปในอนาคต วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อนำเงินที่ได้จากการขายลูกปัดไปบริจาคให้กับน้องๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านต่างๆ เช่น ด้านการศึกษา ด้านทุนทรัพย์ ด้านโภชนาการ และด้านปัจจัยขั้นพื้นฐานที่เด็กทุกคนพึงได้รับ ณ มูลนิธิเด็กบ้านทานตะวัน จังหวัดนครปฐม เนื่องด้วยเด็กๆทุกคนคืออนาคตของประเทศ ดังนั้นเด็กทุกคนต้องได้รับความเท่าเทียมในทุกๆด้านเป็นพื้นฐานสำคัญ
นี่ก็จะเป็นกระบวนการในการทำร้อยลูกปัดของพวกเรา เราก็จะไปนั่งทำตามคาเฟ่ใต้ตึกชั้นเรียน สีของลูกปัดที่เราทำกันนั้น ก็จะสั่งตามลูกค้าที่ออเดอร์มา แล้วก็ทำเป็นสีสันน่ารักน่ารักสดใส ผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายใส่ดี ในการจำหน่ายลูกปัดของพวกเรา เราก็จะตั้งไว้ที่สาขาของพวกเรา แล้วก็จะเชิญชวนน้องๆให้มาซื้อ ซึ่งราคาในการขายของพวกเรานั้นเป็นราคาที่นักเรียนสามารถซื้อได้ไม่มากจนเกินไป และในการขายเราก็จะบอกวัตถุประสงค์ในการขายว่าเรานำเงินที่ได้จากตรงส่วนนี้ไปทำประโยชน์และสร้างประโยชน์อะไร ส่วนคนที่สั่งออนไลน์บนแพลตฟอร์ม Instagram เราก็จะมีตัวแทนพูดคุยนัดวันเวลาสถานที่การรับส่ง ซึ่งถือว่าโชคดีมาก ในวันที่ส่งเป็นวันเดียวกันทั้งหมด ทำให้เราวางแผนเวลาของคนที่นัดช่วงเวลาต่างๆได้อย่างเหมาะสม แล้วก็จัดการส่งดำเนินการส่งได้อย่างเสร็จสมบูรณ์และเรียบร้อย ก่อนถึงวันที่เราจะนำเงินไปมอบให้กับมูลนิธิและน้องๆ เราก็ได้มีการไปซื้อของเล่นขนมเครื่องใช้ต่างๆก่อน จากนั้นเราก็ได้โทรสอบถามวันเวลาในการส่งมอบกับทางมูลนิธิ ขอตัวแทนน้องๆนั้นมาถ่ายรูปตอนที่เรานั้นได้ส่งมอบ พอถึงวันจริงเราก็ได้ไปที่มูลนิธิกำลังเห็นน้องๆนั้นกำลังเล่นและรับประทานอาหารกันอยู่ ซึ่งก็จะมีพี่พนักงานนั้นคอยพาเราไปยังจุดที่ส่งของ แล้วก็ให้น้องๆนั้นได้มาถ่ายรูปร่วมกับพวกเรา จากนั้นพี่พนักงานก็จะพาเราไปชมรอบๆมูลนิธิ ไปดูน้องๆว่าน้องๆนั้นแต่ละวันใช้ชีวิตอย่างไรกันบ้าง ก็จะเริ่มต้นจากการที่เราได้ไปดูน้องๆเด็กอ่อน ซึ่งอายุก็คือ หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง ขวบถึง สี่ ขวบ ซึ่งตรงส่วนนี้เราจะไม่สามารถถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอได้ เนื่องจากว่าพี่ๆทางมูลนิธินั้นจะรักษาสิทธิ์น้องๆ ป้องกันและรักษาสิทธิ์ของน้องๆ เพื่อพ่อแม่ของน้องๆบางคนนั้นมีโทษจำคุกอยู่ พอพ้นโทษออกมาแล้วก็อาจจะตามหาน้องๆจากคลิปที่ได้แพร่ออกไปก็เป็นได้ ในการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมนั้นทางมูลนิธินั้นจะไม่มีเนื่องจากว่ามันจะเข้าข่ายเป็นการค้ามนุษย์ ทางมูลนิธินั้นในเครือก็จะส่งน้องๆเรียนจบจนยันมหาลัยหรือว่าสามารถ ใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้